ต่อไปมาตรา 156 เป็นเรื่องของ การสำคัญผิดในสาระสำคัญ นะครับมาตรา 156 วรรค 1นะครับการแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญนะครับแห่งนิติกรรมจะตกเป็นโมฆะทันทีนะครับส่วนวรรค 2 ความสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญแห่งนิติกรรมตามวรรค 1ได้แก่ความสำคัญผิดในลักษณะของนิติกรรมนะครับความสำคัญผิดในตัวบุคคลซึ่งเป็นคู่กรณีแห่งนิติกรรมและความสำคัญผิดในทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมเป็นต้น ในวรรค 2นะครับเป็นบทขยายว่าความสำคัญผิดในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญน่ะมันคืออะไรบ้างนะครับซึ่งเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับมันจะมีมากกว่านี้นะครับเพราะว่า ตอนท้ายนะก็เขียนคำว่าเป็นต้น ทีนี้ keyword ที่สำคัญ ของวรรคแรกนะครับวรรคที่1สำคัญผิดในสาระสำคัญเนี่ยจะตกเป็นโมฆะนะครับผลของมันคือตกเป็นโมฆะทันทีส่วนวรรค2นะครับสำคัญผิดในสาระสำคัญได้แก่ ก็มีลักษณะพฤติกรรมนะครับ คู่กรณีนะครับหรือวัตถุแห่งนิติกรรมนะครับ เรามาดูตัวอย่างในวรรคแรกกันนะครับเขียวผู้ซื้อตกลงทำสัญญาซื้อขายที่ดินกับแดงผู้ขายนะครับโดยแดงผู้ขายได้นำชี้ที่ดินแปลงสีแดง แต่เมื่อส่งมอบที่ดินนะครับกลับส่งมอบที่ดินแปลงสีเขียวนะครับให้แก่นายเขียว ผู้ซื้อนะครับถือว่าเป็นการทำสัญญาโดยสำคัญผิดในทรัพย์สินซึ่งเป็นวัตถุแห่งนิติกรรมครับ เพราะฉะนั้นนิติกรรมการซื้อขายที่ดินนะครับจะตกเป็นโมฆะทันที ส่วนตัวอย่างที่2นะครับ ตามมาตรา156วรรค2นะครับ เขียวได้ส่งคำขอเพื่อทำสัญญาประกันชีวิตกับบริษัทประกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขียวถึงแก่ความตายครับ ในขณะที่ บริษัทประกันยังไม่ได้อนุมัตินะครับเขียวได้ถึงแก่ความตายก่อนต่อมาหลังจากนั้นนะครับบริษัทประกันเนี่ยได้ตอบรับคำเสนอของเขียวนะครับ โดยที่บริษัท ประกันเนี่ยไม่ทราบว่าเขียวถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับกรณีนี้นะครับถือว่าสัญญาประกันชีวิตเนี่ยย่อมอาศัยความมรณะของเขียวผู้เอาประกันนะครับเมื่อบริษัทประกันเนี่ยรับเสนอขอทำสัญญาประกันชีวิตโดยสำคัญผิดว่าเขียวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ จึงถือว่าเป็นการสำคัญผิดนะครับในสิ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญของนิติกรรมครับ ดังนั้นสัญญาประกันภัยฉบับนี้นะครับจึงตกเป็นโมฆะทันทีครับตามมาตรา156วรรค 2นั่นเองครับ